แกงไก่ใส่หมูเด้งของเราแซ่บๆ มาแล้วจ้า มาจ้า วันนี้เราจะพามาทำเมนูแกงไก่ใส่หมูเด้งแซ่บๆ กันจ้ะทุกคน แบบเคล็ดลับนี่คือสุดยอดอร่อยมาก มาดูวิธีทำไปพร้อมกันเลยจ้า มาจ้า วันนี้เราจะพามาทำเมนูพะแนงไก่ใส่หมูเด้งแซ่บๆ กันจ้ะทุกคน นี่เราก็เตรียมมีหมูเด้ง มีไก่ แล้วก็จะมีกะทิ มีพริกแกงพะแนง แล้วก็จะมีแกงเผ็ดใบมะกรูด มะเขือ มาจ้ะ เราก็ต้องเอาไปหั่นชิ้นก่อนนะจ๊ะทุกคน หลังจากที่เราหั่นไก่แล้วก็ฉีกใบมะกรูด หั่นพริกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน หั่นไก่เป็นชิ้นเรียบร้อย หั่นพริก ฉีกใบมะกรูด ก็มะเขือนี่เราก็ล้างสับเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน ตัดเป็นชิ้นๆ แบบนี้ แล้วเราก็จะมาตั้งหม้อกันเลยจ้า ตั้งหม้อแล้วก็เอากะทิลงไปก่อน กะทินี่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะจ๊ะทุกคน ขาดไม่ได้เลยคือเกลือ แล้วเราก็ผัดพริกแกงให้หอมๆ ผัดให้มันแตกมันก่อน ผัดกะทิกับพริกแกงใส่เกลือให้แตกมัน กะทิกับพริกแกงเริ่มแตกมันหอมแล้ว เราก็เอาไก่ลงไปเลยจ้า เห็นไหม มันจะเริ่มแตกมันออกแล้ว แล้วก็เอาไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดกับใบมะกรูดกับพริก ผัดให้หอมๆ ก่อน ให้ความหอมมันออก แล้วเราก็จะปรุงเครื่องพร้อมไปเลยรอบแรกนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าความนัว เวลาเราผัดน่ะ ความนัวมันจะเข้าไปในไก่ แล้วก็น้ำตาลใส่ลงไปเลย ซีอิ๊วขาว เห็ดหอม รสดี เกลือ ผัดให้จนหนังไก่มันตึงอีกรอบ พอเราผัดไก่เริ่มหอมหนังตึงแล้ว เราก็เอากะทิที่เราเตรียมไว้ลงอีกรอบเลยจ้ะทุกคนนี่ ลงหมดเลย ใส่ผงนัวด้วยนิดนึง แล้วก็ต้องรอให้ไก่เปื่อย ไก่เปื่อยแล้วเราค่อยเอามะเขือกับหมูเด้งตามลง เพิ่มน้ำลงไปนิดนึง รอให้ไก่เปื่อยก่อนนะจ๊ะทุกคน เราค่อยเอามะเขือลง น้ำเริ่มเดือดไก่สุกแล้วเอามะเขือลงเลยจ้า รสชาตินี่ชิมตามที่เราต้องการ รสชาติที่เราชิมแล้ว เราจะชอบแบบนัวเข้มแล้วก็หวานตัด หยอดน้ำปลาเพิ่มความหอม นี่มะเขือลงไป หมูเด้งจะใส่ทีหลังนะจ๊ะทุกคน มะเขือนี่เราชอบนิ่มๆ เหมาะมาก ดูดิ อ้าว รอให้มะเขือเปื่อยแล้วค่อยเอาหมูเด้งลงต่อเลยจ้า อ้าว มะเขือเราจะสุกแล้วเราก็จะเอาหมูเด้งลง มะเขือเราเริ่มสุกแล้วเราเอาหมูเด้งลงต่อเลยจ้า มันก็จะแบบพอดี หมูเด้งก็จะสุกพอดี มะเขือก็จะพอดีนิ่มๆ นี่หมูเด้งของเราบีบลงแบบนี้เลยนะทุกคน บีบลงเรื่อยๆ นี่เราก็เอาหมูเด้งลงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หมูเด้งไก่มะเขือ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงไก่ใส่หมูเด้งพะแนงของเราแซ่บๆ เหมาะขนาดเนาะ แกงไก่ใส่หมูเด้งของเราพร้อมรับประทานแล้วจ้า เหมาะขนาด ใส่มะเขือแบบนิ่มๆ พะแนงไก่ใส่หมูเด้งของเราใส่มะเขือแซ่บๆ พร้อมรับประทานแล้วจ้า เหมาะขนาด